สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ สิบเอ็ด ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เอาส์บัวเปิดบ้านเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป หนึ่งหนึ่ง บาเยิร์นถล่มไฮเดนไฮม์ไป สี่สอง ครับ วันนี้ได้ประตูจากแฮร์รี่เคนเหมาไปอีก สอง ประตูที่เหลือมาจากราฟาเอลเกเรโรแล้วก็เอริกแม็กซิมชูโปโมติง ดัมสตัดก็เสมอกับไมล์ไป ศูนย์ศูนย์ สตุตการ์ทเฉือนเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป สองหนึ่ง โบคุมเสมอกับ เอฟ ซี โคโลนไป หนึ่งหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งบาเยิร์นมี ยี่สิบเก้า อันดับสองไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ยี่สิบแปด อันดับสามสตุตการ์ทมี ยี่สิบสี่ อันดับสี่ดอร์ทมุนด์ ยี่สิบเอ็ด อันดับห้าไลป์ซิก ยี่สิบ อันดับหกฮอฟเฟนไฮม์มี สิบเก้า ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับสิบหกไมน์มี เจ็ด อันดับ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด เป็นอูเนียนเบอร์ลินกับ เอฟ ซี โคโลนมีทีมละ หก คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นแฮร์รี่เคนที่ซัดไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู และเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนมีอีก สาม คู่ ไบเออร์เปิดบ้านเจออูเนียนเบอร์ลิน เบรเมนพบแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็ไลป์ซิกเจอไฟรบวร์ก